ด่วนนายกแจ้งข่าวดี ช่วยคนมีหนี้ทั่วประเทศ อนุมัติเงิน 20,000 บาท ใครอยากปลดหนี้ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook ประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า เรียนพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน ในขณะนี้ประเทศไทยกำลังขับเคลื่อนก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มกำลัง หลังจากที่เราผ่านวิกฤตโควิดมาได้ เศรษฐกิจของประเทศกำลังฟื้นตัวหลังเปิดประเทศ รัฐบาลจึงได้มุ่งเป้าไปที่การแก้ปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยจำนวนมาก นั่นคือปัญหาหนี้ภาคครัวเรือน รัฐบาลได้ตั้งเป้าหมายสสางคลายปมที่หมักหมมมาช้านานอย่างจริงจัง โดยประกาศให้ปี 2565 เป็นปีแห่งการแก้หนี้ภาคครัวเรือน และได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ผมจึงมีความยินดีที่ได้รับรายงานว่า กระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยจะได้ร่วมกันจัดงาน มหกรรมร่วมใจแก้หนี้ ซึ่งจะมีการจัดงานทั้งหมด 5 ครั้งทั่วทุกภูมิภาคดังนี้ ครั้งที่ 1 วันที่ 4-6 พฤศจิกายน 65 ที่ Impact เมืองทองธานีกรุงเทพมหานคร ครั้งที่ 2 วันที่ 18-20 พฤศจิกายน 65 ที่จังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 3 วันที่ 16-18 ธันวาคม 65 ที่จังหวัดเชียงใหม่ ครั้งที่ 4 วันที่ 20-22 มกราคม 66 ที่จังหวัดชลบุรี ครั้งที่ 5 วันที่ 27-24 มกราคม 66 ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นอกจากนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน 65 คณะรัฐมนตรี ยังมีมติเห็นชอบเสนอโครงการ สินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุน ที่เป็นหนึ่งในอีกหลายๆโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือให้ประชาชนผู้เข้าร่วมงาน มหกรรมร่วมใจแก้หนี้ให้มีสภาพคล่องทางการเงินในการดำรงชีวิตและลงทุนประกอบอาชีพ สำหรับโครงการนี้มีเป้าหมายช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้ไม่น้อยกว่า 100,000 ราย ผ่านมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ และมีหลักเกณฑ์ผ่อนปรนกว่าเกณฑ์ปกติของธนาคารออมสิน วงเงินโครงการรวมทั้งสิ้น 2,000 ล้านบาท โดยมีเป้าหมายและรายละเอียดดังนี้ 1. ผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการคือประชาชนชาวไทยอายุ 21 ปีขึ้นไปที่มีรายได้ประจำ หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ เช่นผู้ประกอบการรายย่อยพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอย 2. อนุมัติวงเงินสินเชื่อสูงสุด 20,000 บาทต่อรายโดยไม่ต้องมีหลักประกัน 3. ระยะเวลาการกู้ยืมได้สูงสุด 2 ปีโดยปลอดชำระหนี้เงินต้น 6 งวดแรก 4. อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.35 ต่อเดือน ผมจึงขอเชิญชวนพี่น้องที่มีความสนใจ เข้าร่วมงาน มหกรรมร่วมใจแก้หนี้ ที่จะจัดขึ้นทั้ง 5 ครั้ง ซึ่งผมเชื่อว่าจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแก้ไขปัญหาของหลายๆคน ในการเพิ่มคุณภาพชีวิตเพิ่มความสุขให้กับคนในครอบครัว ที่ไม่ต้องพึ่งหนทางที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาซ้ำเติม เช่นหนี้นอกระบบหรือการหารายได้อย่างผิดกฎหมาย และเป็นการช่วยแก้ปัญหาสำคัญของประเทศชาติ ในการพัฒนาคุณภาพของคนในประเทศ เพื่อพัฒนาประเทศของเราให้เดินหน้าอย่างมั่นคงได้ต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ